ทางนั้นบ่ยอมบัดนี้
พอแล้วพอแล้วลูกพอแล้ว
ทางนั้นบ่ยอม มาหาน้ำว้าคราวเดียวก็สิน้ำมาแหม่
พอแล้วลูกพอแล้ว
การกล้วยเป็นหายโพดก็ปล่อยแหน่ปล่อยให้น้องก็แหน
ให้น้อ่งเล่นให้น้องเล่นน้ำได้ไหมลูก
บ่ยอมเลยการกล้วยพ่อลูกมาลูกน้ำปลางางเลย ให้น้องให้พ่อเล่นน้ำน้องได้แม่เห็นว่ากันเลย ก็สิมาน้ำกวนน้อง เจ้าของชนะเหรอ ย้ำพ่อนอนอยู่กับไปหอมแจมย้ำคืนน่ะไปหอมแจมพ่อได้น่ะดง เด็กคอไปหอมแจมพ่อย้ำคืนพ่อ
ถ้ามันเศร้ากับปูพร้อม
เออย้ำเศร้ากับปลุกก็เศร้าว่ะการกล้วย
ขันบ้านขันน้ำตื่น
บ่ธรรมดาเด้เพิ่น
ขันขันอยากออกคอกตัวนี้คือมาปลูก
มาปลูกเอา <laughs> การกล้วยมาปลูกกับพ่อ
ว่าการกล้วยกับน้ำมามาปลูกย้ำเศร้าขันอยากออกคอก
อยากออกคออยากไปกินหญ้าสิเดคอมาหอมมาปลูก
นั้นลูกแท้อยู่ว่า
ดงทองฟาร์ม
มันมาลูก
อยู่น้ำกันยังสี่สุมือจ้าย้ำแรง
อ๋อ อันนี้คือตุกป่องตุกป่องครั้งเต็มมือ
งอน <laughs> สงสารน้ำว่างอนแผ่ไอ้กันกล้วยขนาดพ่อลูกมาจากการกล้วยเด้ พ่อลูกมาจากการกล้วยมา มางอน้ำว่า มางอน้ำว่าการกล้วยกับน้ำมาไหม การกล้วยกับน้ำมา
ไอ้ น้องเลยน้ำเนี้ยไก่นอนนอนน้ำเนี่ยตักก็จิตเป็นให้เป็นโหนั่นแหละ เนาะน้ำละมันมาลูก
<laughs> งอนตุ๊บปัง
เอาไม่ยัง มือก็จะไหวใบ
<laughs> แพง แพงพ่อหวงพ่อ
ข้าวโพด
น้ำว่าก็งอนเลย
ข้าวโพดข้าวโพดใหญ่ขึ้นจะหูจะพ้นบางทีบ่ใหญ่ขึ้น
โอ้ครับ
บอกไปแกงค่อยไปบอกหยุดก็หยุด
<laughs> ง่ายขึ้นก็ต้องหูจักความครับ
บอกยากกับผู้แล้ว มันบอก
น้ำใจปวดฉี่
ใจ
เพื่อนผู้นั้น น้ำใจนะต้องเลยสูนน้ำจังค่อยขี่ได้ น้ำใจปวดฉี่ เราเลี้ยงทุกตัวเรารู้นิสัยทุกตัวนะคะ แต่ละตัวนิสัยไม่เหมือนกัน การกล้วยจะขี้อ้อนแย่งน้ำว้าทุกวันนี้จะแย่งน้ำว้า
อันนี้ไทยอันนี้ไทยลำบากจะได้ ลามไปตัวบัดนี้
<laughs> บ่ให้เอาทายน้ำว้าเลยเด้ ยางมาแย่งยางมาหยาดเลย
เขาใส่มาแล้วแล้วมันค่อยปล่อย
เออเพราะว่าบ่ยอม
ท่านไว้
การกล้วยบ่ยอม การกล้วยจะเอาความรักคนเดียวจะนอนตากคนเดียว การกล้วยบ่ยอมเห็นน้ำว้าเลยทุกมื้อนี้น้ำว้างอนตุ๊บป่องงอนตุ๊บป่องเลยเด้ น้ำว้าน่าสงสารมากถือถือการกล้วยแย่งเบิด หักคือเก่าเหรอลูก
กล้วยแยก การกล้วยแยกแย่งสิ้นเบิดแล้ว
<laughs> หักคือเก่าเด้อน้ำว่าเด้อ สองไอ้น้องนี่จะแย่งความรักกันนั่นเบิ่งดูเบิ่งดูหมุนน้ำนอนพอเด้น่ะ
โอ้ยโอ้ยเบิ่งเบิ่ง เอาเอา ลงไป
<laughs> แง่บ่ว่าสิถือกน้องบ่ถือกน้อง
เหยียบเหยียบ โอ้ย
นอนทับอย่างเดียวหมุนพ่ออยู่ไสสิหมุนนอนน้ำเลยไหม
เอา
เดดังไปหาตักได้บ่เนี่ย หมุนโอ้เป็นไห้คัก
มันบ่มีอันนั้นลูกมันสาด
น้ำ <laughs> เป็นไห้คักอีหลี
เอา
ก้านกล้วยเนี่ยเป็นไห้
เอา
นอนน้ำแหน่น้ำหมุนเลยเด้ตะกี้เพิ่นนอนอยู่สาดพุ่นพุ่นพุ่นนอนอยู่สาดพุ่น
เอาสิ
พ่อก็เลยมาหาน้ำว่ารู้ตนน้ำว่า
สิทับได้กันสินั่นได้กันเอาเอามาทับซะ
พ่อลูกมาหาน้ำว่า
เอา วางแบบ
อ้ายลูกมาบัดนี้ลูกน้ำเลยบัดเนี่ยหมุนมาน้ำ <laughs> โอ้ยการกล้วยเอ้ยเป็นไห้เนาะลูก นอนน้ำหมุนน้ำเลยเด้ เป็นไห้คักการกล้วย
อย่ามาพี่ดิ
ต้องได้นอนตัก
อย่ามาพี่อย่ามาพี่เอา
เอาค้างดันเอาพ่อ ค้างดันเอาตักพ่อสิ <laughs> โอ้ยพี่น้องควายบ้านพวกเจ้าเป็นสี่บ่
หลับตาแล้ว
ควายบ้านหมูเจ้าเป็นสี่บ่เนี่ย แต่อยากหัวอะไรเนาะถ่ายทำให้ดูค่ะความน่ารักของเด็กๆนี่คือดงทองฟาร์ม ใครอยากเห็นตัวเป็นๆมาดูได้นะคะดงทองฟาร์มค่ะฝากด้วยนะคะ